どの火影も絶対超えてみせる。
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนั้นในการ NottZa GamerTV วันนี้เรามาเล่นเกม Naruto Senki mod Storm4 นะครับ ก็ลิงก์ก็ ผมจะให้ไว้แล้วกันนะครับ ผมจะเลือกทีมมาเองนะครับ กดเย็ดไป มา ขอเจอกับทีมมาดาระด้วยเถิด ขอร้องละ ภาวนาว่าอยากเจอทีมมาดาระไม่เจอ พอกูไม่อยากเจอมึงเสือกให้กูเจอ เอาเข้าไปใหญ่ ซูนาเดะซูนาเดะ กดดีครับ กำลังรอ เฮชิรามะแม่งสูงสุดเลยว่ะ เอนโตคาชิรับรองเฮชิรามะ คิวคนแรกครับ ไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ มันชอบแย่งคิวคนแรกอ่ะมันโหดสุดแล้วอ่ะ เนี่ยปรับ ปุ้งปุ้ง แหลกแหลกครับกำลังแหลกอยู่โอ้โห พอแม่งสู้กันเสือกแหลกไอ้เหี้ย แม่งแหลกว่ะ กดสต็อป <laughs> แม่งยังแหลกอยู่เลยแป๊บหนึ่งนะครับ ลองเปิดเน็ตดิแหลกไหม มันช่วยอะไรได้วะ <laughs> เปิดเน็ตไปช่วยอะไรได้วะ โอเค มึงตีกันให้กูแหลกหา ตีกันไม่ต้องโหดขนาดนั้นก็ได้ น่ะ พอแม่งแหลกผมคิวได้ปะ เอาดิครับ ไปอะไปอะ แยกล่างทีไรแหลกทุกที นะครับผมจะให้พวกมันคิวกันไปนะครับ ไปแล้วล่างแยกผม ไปแล้วครับ2 จัดอีกหนึ่งยกเลยแล้วมึง ป้อมแรกแตกแล้ว วิ่งก่อนครับแหลกแหลกแหลก หนีก่อนรอดไหม โอ้ย ดูพวกกูก่อน ใครมั่งระดับไหน มึงดูทีม กู โห แหลกมากเลยนะครับ ยิง ตูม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  ยืนอยู่อย่างเงี้ยเอาแล้วครับป้อมสองแตกแล้ว เอาแล้วครับ สัตว์หางกำลัง มาแล้วครับสัตว์หางแต่ตอนนี้เป็นคนอยู่ หนีหนีหนี หนีหนีหนีรอดไหม รอด ดูตรงแผนที่นะครับมันเป็นสีทองมันเอาแล้วมันกลายร่างแล้ว ทำใจอ่ะต้องทำใจครับไม่ต้องทำอะไรมากครับ โอ้สู้มันไม่ไหวอ่ะ เอาละ มึงเจอร่างแย่กูมึงจะอึ้งไอ้สัส มึงเจอนี่กูแล้วมึงจะอึ้ง สวยแล้วสวยแล้วมันจะได้เอือ สีดำคิวผมครับ ผมฆ่าตัวเองอะ มันใช้ท่าไม้ตายนี้ ไปตีแม่งก็เข้าตัวเองหมดเลย เข้าทั้งทีมด้วยนะ เข้าคนเดียวเพราะว่าแม่งเสือกเข้าทั้งทีม ไม่รอดเลยเนี่ย สัตว์หางก็เถอะ เจอนาโตะ มึงก็ตาย มึงชนะร่างแยกกูได้ไหม โอ้โห ไอ้พวกนี้มันยังชนะร่างแยกกูไม่ได้เลย ไอชินามะมันเร็วอะ แต่ผมก็เล่นรู้เรื่องครับ แม่งเถื่อนไง เอา มันคิวไปเอา เชิญเอาที่พวกมึงสบายใจ เสร็จกู ดูนะครับใครจะคิวสัตว์หาง ใครเป็นผู้คิวสัตว์หางคิวได้ไหมโอ้โหคิวไม่ได้สักหนึ่งตัว เฮ้ยเอาอีกแล้ว มึงอย่าไปตีมันดิฮิดาน่า โอ้โหแม่งก็เข้าตัวเองหมดอะ ตีมันหาพ่อ พวกโง่เอ้ยเนี่ย บอกแล้วกูนี่แหละจะเป็นคนคิวสัตว์หาง อะโถ นี่ อย่างพวกมันนะต้องเจอกูอย่างพวกมันต้องเจอกูอย่างพวกเจอกับกู กระสุนลงจักรนะครับ เปิดไป Unstoppable โอ้โห แม่งเล่นฟินขนาดนี้เลยนะถ่ายคลิปหน่อย บุกไปเลยครับบุกไปเลยครับ เปิดทางนะนี่คือเปิดทางให้พวก สวยไงเหี้ยสวยไง เอามันตายแล้วโอเค นี่คือเปิดทางแล้วนะ นี่คือเปิดทางให้ แหลกแหลก แหลกแต่กูสู้ ได้เงินมา 3,850 นะครับบวกเอ็กต้าด้วยก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าล่ะและอย่าลืมกด Like and Share หรือ Subscribe และถ้าใครอยากให้ผมเล่น ตัวอะไรก็สามารถบอกได้จะให้ผม เล่นเป็นตัวเดียวก็ พิมพ์แค่ชื่อตัวเดียว และทีมมันก็จะเลือกให้เองแต่ถ้าต้องการให้ผมจัดทีมเลย ว่าจะให้ผมมีใครบ้างทีมผมก็สามารถบอกได้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ